อ้าว สวัสดีครับนักเรียน <coughs> วันนี้คุณครูก็จะ มาพาทำนัก <laughs> มาพานักเรียนออกแบบ ลวดลายของกราฟที่แปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะครับ สังเกตได้จากรูปกราฟที่ครูได้สร้างทางขวามือนี้ก็ จะมีรูปร่างที่ แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนเดิม เป็นรูปร่างลักษณะลวดลายที่ ครูถูกใจ ครูถูกใจสิ่งนี้ หลังจากที่คุณครูนั้นได้ ทำการ ค้นหาข้อมูลและฝึกซ้อม จนสามารถ ค้นหาเคล็ดวิชาลับในการทำขึ้นมาได้แล้ว หลังจากที่หาอยู่ตั้งนานว่ามันอยู่ไหน <coughs> ครูจะมาสอนวิธีทำกันนะครับ ขั้นแรกครูก็จะลบ รู้สึกไม่อยากลบเลย งั้นซ่อนไปก่อนแล้วกัน ซ่อนไปก่อน วิธีการทำนะครับ เราก็จะเลือกไปที่ฟังก์ชัน ใส่ค่าไซน์เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวเลข ตัวเลขอะไรก็ได้ที่เราชอบ อย่างเช่นกูเลือกเป็นเลข 3 แล้วก็เลือกไปที่ตัว ABC นะครับ แล้วก็กดที่ AB อะไรก็สักอย่างเนี่ย ตัว เครื่องหมายเขียนหรือเปล่า นี่ถ้ากดแล้ว ตัวเลือกแล้วก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ เนาะ แล้วเราก็เลือกไปที่ เซตานะครับ นี่3เซตา ไซน์3เซตา เราก็จะได้รูปร่างของกราฟมา แบบนี้ ถ้าเราลองเปลี่ยนจากเลข 3 เป็นเลข 8 ล่ะ รูปร่างของกลีบดอกไม้ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเนาะ นี่ ประมาณนี้ ถ้าใส่เลข 4 ก็จะมี 8 อันเนาะ ถ้าใส่เลข 2 ก็จะมี 4 แปลว่า จำนวนจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของตัวเลขที่เราใส่ ถ้าใส่เลข 1 ก็ไม่เพิ่มเป็น 2 เท่า ใส่เลข 2 ต้องใส่ตั้งแต่เลข 2 ขึ้นไป งั้นครูเอาสักเลข 5 แล้วกัน เลข 6 แล้วกัน เลข 3 เอ๊ะถ้าใส่เลข 3 มันมีค่าเท่าเดิมไหม เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ เลข 5 เลข 2 เอาเลข 52 เอาสักเลข 5 แล้วกัน นะ ถ้าเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราเลือกที่ ข้างหลังสายนะครับ กดไป สามารถกดเลื่อนนี่ได้ เลือกเป็นลบ 0.25 cos 15 แล้วก็เลือกเป็นเซตา แล้วก็ใส่วงเล็บปิดให้กับมัน เราก็จะได้หน้าตาของกราฟที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ สำหรับคาบนี้ครูก็จะให้นักเรียนนั้นออกแบบรูปร่างของกราฟของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งภาพที่ตัวเองออกแบบนั้นลงใต้โพสต์ของกลุ่มนั่นเอง นักเรียนจะออกแบบรูปร่างยังไงก็ได้ <laughs> แค่ใส่ตัวเลขไปรูปร่างก็จะเปลี่ยนละ อย่างเช่นครูใส่ไซน์คอสแล้วครูใส่แทนเข้าไป แทนนี้เอาเป็นบวกบวกแทน แทน2เซตาใส่วงเล็บปิดให้ดันด้วย ก็จะได้รูปร่างของกราฟที่เปลี่ยนแปลงไปแบบเยอะเลย เอารวนรวนรวนครูไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> งั้นคลิกข้างนอกกันแล้วกัน ยังไม่เลิกรวนอีก ครูก็เหนื่อยหน่ายกับมัน บางครั้งมันก็รวนเหมือนกัน เจ้าแอปนี้ เอาเป็นว่าครูเลือกรูปนี้แล้วกัน นี่ ครูก็จะได้รูปลวดลายกราฟที่ครูเป็นคนออกแบบขึ้นมา เป็นรูปร่างประมาณนี้ แล้วก็นักเรียนก็แคปรูปกราฟที่นักเรียนสร้างส่งลงใต้กลุ่มนะครับ ครูก็จะดูว่านักเรียนนั้นจะออกแบบรูปร่างแบบไหนมาส่งครูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ